ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต สวัสดีค่ะ ชาวปีมะโรงนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเจาะลึกในเรื่องของดวงนะคะ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตในเรื่องของดวงค่ะ วันนี้นะคะใช้ไพ่ทั้งหมด สาม สำรับค่ะ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกุมภาพันธ์สักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นจะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ โอเคค่ะ ณัฐจะเปิดไพ่ พร้อมกันทีเดียวทั้งหมด หก ใบแทน หก เรื่องราวค่ะ ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ และจะเปิดไพ่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับในในในหลายๆด้านนะที่ยังขาดไปอยู่นะคะ ดังนั้นครบจบในคลิปเดียวแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเงินการงานความรักสุขภาพหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของโชคลาภนะคะไพ่ทั้งหกใบเปิดแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันค่ะดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าไพ่ใบแรกค่ะแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะไพ่ใบนี้ชาวปีมะโรงในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์คุณรู้สึกว่าคุณอยากกบฏนะคุณอยากที่จะทำอะไรนอกกรอบบ้างอะไรที่มันออกมาจาก comfort zone ของคุณบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังโดนกดอยู่ค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะหรือว่าการทำงานก็ได้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแหวกแนวอ่ะอยากที่จะแปลกและแตกต่างอะค่ะแต่ว่ามันก็ทำได้ไม่เต็มที่นะคะสำหรับชาวปีมะโรงค่ะเพราะโดนอะไรหลายๆอย่างเรื่องสำคัญที่สุดนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการเงินค่ะถ้าการเงินคุณไม่ได้มีปัญหาหรือว่าถ้าการเงินคุณแบบโอเคเลยอะไรแบบนี้ค่ะคุณก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือว่าจะทำในจะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการที่จะใช้อาจจะหนีไปเที่ยวสักเดือนนึงอะไรแบบนี้ค่ะแต่มันสามารถทำได้หรือเปล่าก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเออฉันอยากจะซื้อบ้านสมมุตินะคะมันเป็นความอยากอะไรบางอย่างค่ะแต่โดนเหนี่ยวรั้งเอาไว้โดนไม่ให้ไปโดนจำกัดสิทธิ์นะคะว่าอย่าเพิ่งทำยังไม่ให้ทำณตอนนี้ณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ใช่ไม่ใช่นะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมานะคะไพ่ใบแรกก็ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของการเงินค่ะ สำหรับการเงินนะคะชาวปีมะโรงการเงินของคุณ นี่ค่ะการเงินของคุณนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ได้แย่อะไรเลยถ้าคุณมีปัญหาจะมีคนช่วยอันเนี้ยณัฏฐ์ก็มองว่าไม่ได้แย่นะคะถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นพี่น้องคุณก็ได้ญาติของคุณก็ได้นะคะหรือว่าหุ้นส่วนคนที่มีหุ้นส่วนหรืออะไรต่างๆนานานะคะค่อนข้างที่จะดีค่ะแบ่งเงินไปทำบุญบ้างก็จะดีนะคะตามสถานที่ริมน้ำนะก็จะโอเคเลยค่ะแล้วก็ พอการคือคือจริงๆตัวคุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะพอสมควรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ดังนั้นยับยั้งชั่งใจเอาไว้นิดนึงก็ได้นะคะ <laughs> นะคะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาตาม เอาตามสถานะของคุณก็แล้วกันค่ะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการงานค่ะการงานของชาวปีมะโรงนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะการงานของคุณช่วงนี้นะคะมีเรื่องให้ต้องคิดค่ะจริงๆอ่ะไพ่การงานกับไพ่ใบแรกอ่ะลิงก์กันพอสมควรนะคะมีเรื่องให้คิดเพราะว่ามันมี ขอบคือมันมีขีดจำกัดอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะทำได้ ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่คุณคาดหวังหรือบางทีอะค่ะคุณเป็นเอ่อ เป็นคน create หรืออะไรสักอย่างนึง ที่ต้องใช้งบเท่านี้แต่โดนจำกัดงบให้เหลือแค่จากหนึ่งร้อยให้เหลือสักห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะคุณจะทำยังไงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณคิดหนักมากๆและหรือนะและหรือนะคะถ้าการงานของคุณนะคะมันมันเป็นงานที่อีลุง โอเคค่ะเรามาต่อกันนะคะมันเป็นการงานที่ค่อนข้างที่จะที่จะอีลุงตุงนางค่ะต้องมีหลายฝ่ายต้องเป็นคนประสานงานคนเชื่อมเป็นคน controller หรืออะไรต่างๆนานาค่ะก็จะยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่เลยภาระหน้าที่หลักๆอะค่ะก็จะตกอยู่ที่ชาวปีมะโรงคือจะตกอยู่ที่คุณซับเป็นส่วนใหญ่นะคะเรื่องงานอะพยายามแยกออกมาเป็นทีละเรื่องนะคะแต่ว่าจริงๆมันแยกได้ยากมากนะคะช่วงนี้ ก็เลยอาจจะเครียดๆเรื่องงานสักหน่อยหนึ่งค่ะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมหนึ่งใบนะคะดูบรรยากาศ ของการงานค่ะจริงๆแล้วอ่ะคุณพร้อมที่จะเดิมพันนะคะการเดิมพันครั้งนี้ของคุณอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณคิดคือมันเหมือนกับ จะเล่นแบบ play safe อะกับอีกฝั่งนึงอะคุณจะเอายังไงอะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็นบรรยากาศมันจะเป็นบรรยากาศในลักษณะนี้นะคะสำหรับชาวปีมะโรงยังไงก็ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยค่ะแต่คุณรู้สึกสนุกนะคะถ้างานยิ่งยากอะคุณก็จะยิ่งรู้สึกสนุกแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอิสรภาพทางด้านความคิดมากกว่านี้ค่ะคุณก็จะยิ่งแบบทำงานแบบเต็มที่กับมันมากๆค่ะเพียงแต่ว่ามันจะติดตรงที่มันขาดอิสรภาพอะไรบางอย่างขาดการคือแบบมันมีการมันมันมีการตีกรอบอะไรบางอย่างเข้ามาค่ะอืมนะคะสำหรับชาวปีมะโรงนะคะในเรื่องของงานทีนี้เรามาดูคนว่างงานกับคนที่อยากที่จะย้ายงานบ้างค่ะหรือว่าเปลี่ยนงานนะคะเปิดไพ่หนึ่งใบค่ะให้คนที่อยากที่จะย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนงานนะคะอ่าได้ไพ่ใบนี้นะคะอ่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะโอเคได้ไพ่ใบนี้นะคะเอาเริ่มต้นจากคนที่เอ่ออยากที่จะคือกำลังว่างงานอยู่นะคะคือจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งนะคะถามว่ามีโอกาสที่จะได้งานไหมมีโอกาสที่จะได้งานค่ะและเป็นงานที่อืม ที่ณัฏฐ์รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นงานที่สามารถทำได้ยาวๆอะค่ะ มัน มันคือเป็นงานที่คุณรักหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกโอเคกับมันมากๆ อันนี้สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ ส่วนใครที่กำลังอยากที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานจะมีโอกาสได้เปลี่ยนค่ะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เปลี่ยนไปแล้วอะก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยค่ะ เปลี่ยนไปแล้วว่าสามารถได้อยู่ใกล้ครอบครัวหรือว่ามีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ถามว่าในเรื่องของการเงินอะเปลี่ยนไปแล้วในเรื่องของการเงินจะเป็นยังไงนะคะ คือการเงินอ่ะ อัน อันนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณให้ความสำคัญนะตอนนี้ค่ะ ก็คือคนในครอบครัว คืออาจจะได้เงินเท่าเดิมจากที่เก่าก็ได้นะคะ แต่ว่าการเดินทางมันใกล้กว่า มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นมากกว่า เนี่ยค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักค่ะสำหรับความรักนะคะจะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วเราตามมาด้วยคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนที่โสดสนิทนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะเขาเรียกว่าแฟนรักแฟนหลงสามีรักสามีหลงเลยทีเดียวค่ะถ้าเป็นภรรยาก็เช่นเดียวกันนะคะคือนี่แหละค่ะเวลาเขาทำงานอะไรมาเขาก็มักจะให้เรานี่แหละเป็นคนเก็บเงินให้ชาวปีมะโรงนี่แหละเป็นคนเก็บเงินนะคะหรือเขาอาจจะให้ของฝันของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างก็ได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะดังนั้นต้องบอกเลยว่า เสน่หาของคุณยังเต็มเปี่ยมนะคะ อะไรต่างๆนานายังไม่ต้องกังวลใจอะไรเลยค่ะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีลูกเหมือนกันแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายที่อาจจะไปเที่ยวด้วยกันสองคนหรือว่าไปพร้อมกันทั้งครอบครัวคือเป็นค่าใช้จ่ายของความรักก็แล้วกันนะคะอาจพูดซะแบบนี้ดีกว่านะคะนี่แหละค่ะเกณฑ์ความรักถือว่าดีมากๆค่ะทีนี้เรามาดูคนโสดสนิทกันบ้างนะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มให้หนึ่งใบ สำหรับคนที่โสดสนิทค่ะได้ไพ่ใบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปัจจุบันทันด่วนคุณอาจจะได้แฟนโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะคุยกันสามวันเอ้าตกลงเป็นแฟนกันเลยแล้วกันเอาเลยก็ได้เลยแบบนี้ค่ะจะมาแบบกะทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนว่าจะได้คนแบบนี้ว่าจะได้คนใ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 นแบบโอเคสเปคคุณอาจจะอีกแบบนึงแต่อีกคนนึงมาคือมันคือสิ่งที่เกินคาดอะค่ะมันคือเรื่องที่เกินความคาดคิดมาก่อนนะคะสำหรับชาวปีมะโรงคนโสดค่ะต่อมานะคะเรามาดูคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะอ่าคนที่มีคนคุยนะคะอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้หรือว่าคนเดียวก็ได้นะคะโอเคค่ะเอ่อหมายความว่า อืม ณัฐรู้สึกว่ากับการคุยครั้งนี้ค่ะ มันเหมือนมันเป็นการเริ่มต้นได้ไม่นานนะคะ มันเหมือนมันเพิ่งคุยเพิ่งคุยกันได้ไม่นานเองนะคะ บรรยากาศเป็นสิ่งที่ดีนะคะกำลังจะเหมือนกับเหมือนเพิ่งคุยกันอะไรๆทุกอย่างก็ดูสดใสไปหมดนะคะ ดูไม่มีปัญหาอะไร ดูแบบโอเคไปหมดเลย แต่ให้งดเอาแต่ใจตัวเองลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีความต่างในเรื่องของเอ่อไม่ไม่ความต่างเรื่องอายุก็ความต่างทัศนคติหรือว่าหน้าที่การงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ณัฐแอบรู้สึกว่าน่าจะเป็นความต่างในเรื่องของอายุมากกว่านะคะสำหรับชาวปีมะโรงค่ะ คนที่โสดเอ่อคนที่โสดสถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันมานะคะ ทุกการคอมเมนต์ของคุณณัฏฐ์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะ ทั้งสองอย่างนะคะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจ แต่ณัฏฐ์อยากที่จะให้คุณเสียเงินกับเรื่องสุขภาพบ้างนะคะ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแล้วกัน อาจจะ เป็นการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ พาสมมติถ้ามีแฟนเนาะ ก็ไปกันทั้งสองคนเลยไปตรวจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือจะได้เหมือนแบบเป็นการแก้เคล็ดแบบนั้นนะคะซะมากกว่า ทีนี้จุดอ่อนเดียวของคุณน่ะของชาวปีมะโรงนะคะ นั่นก็คือคุณใช้เงินเก่งช่วงนี้ค่ะ คุณเก็บเงินไม่อยู่แน่นอน เงินเข้ามาก็ออกไปกับความชื่นชอบอะไรบางอย่าง บางคนน่ะชอบกล้องถ่ายรูป บางคนต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆอะไรแบบนี้ค่ะ คืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสนใจอะค่ะ คุณจะหมดเงินกับสิ่งนั้นไปนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หมดแบบไม่เสียดายด้วยนะ หมดแบบตั้งใจซื้อ แล้วก็หมดแบบรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่ได้มาอะไรแบบนี้นะคะอ่ะโอเคต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างสำหรับโชคลาภไม่โดดเด่นไม่แนะนำนะคะเอ่อช่วงนี้ก็เว้นวรรคไปก่อนนะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเท่าไหร่เลยค่ะ เปิดไพ่หนึ่งใบนะคะ ให้กับคนที่มีอาชีพเสริมค่ะ ปัจจุบันเนี้ย ทำอาชีพเดียวไม่ได้แล้วล่ะ ต้องมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ดูซิว่าอาชีพเสริมของคุณเป็นยังไงบ้าง หรือว่าใครที่กำลังคิดที่อยากที่จะทำนะคะ อาชีพเสริมของคุณถือว่าดีมากๆค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี มันอาจจะเกี่ยวข้องกับดอกไม้ก็ได้อาจตีตรงตัวชัดเจนนะคะ อันที่สองอะค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับศาสนาก็ได้นะคะ คุณอาจจะผุดธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการขายของสังฆทานหรือหรืออะไรก็ไม่รู้อะที่แบบที่คุณชอบหรือว่าการปั้นปั้นดิน ปั้นดินหอมเป็นเป็นดอกบัวเพื่อที่จะเอาไปถวายให้วัดหรืออะไรแบบนี้นะคะอ่าจะประมาณนั้นหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติทรัพย์ในดินสิ่งในน้ำนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ชาวปีมะโรงอะค่ะคิดแล้วก็อยากที่จะทำหรือเผลอๆเนี่ยอาจจะทำแล้ว อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละบุคคลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ แล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าจอมันทำให้ชาวปีมะโรงดูแล้วรู้สึกขาดอรรถรสเนาะ เพราะว่าบางทีมันก็โฟกัสนู่นนี่นั่นนะจะพยายามแบบไม่ขยับไพ่อะค่ะ แต่ว่าก็กลัวทุกคนไม่เห็นไพ่เนาะ อ่ะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์มงคลสำหรับคุณ ที่เป็นเบอร์มงคลที่เสริมในโชคชะตา หรือว่าเสริมในดวงของคุณ หรือว่าเสริมในหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ หรือว่าดูดวงส่วนตัวนะคะ ไลน์ แอด แอด ณัฏฐ์โทโร หกสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ